ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางกลับจังหวัดสระบุรี จากโคราชนะคะ เราออกจากตัวเมืองโคราช ขึ้นมอเตอร์เวย์ใช่ไหมพี่เก๋
อืมต้องสีคิ้วอำเภอสีคิ้ว
คือช่วงนี้เป็นช่วง long holiday ค่ะทุกคน ก็ทางอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ทางพิเศษ
อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยเขาเปิดให้ใช้บริการได้ ช่วงหยุดยาวเนี่ยนะคะ
ฟรี
ฟรีด้วย เราก็เลยจะลองวิ่งกัน นะ เพราะว่าข้างบนสวยงาม ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ เห็นจากป้ายเขาบอกว่าต้องไปยูเทิร์น อีกหนึ่งกิโลถึงมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สระบุรีกรุงเทพ อีกห้าร้อยเมตรยูเทิร์น อ่า เราจะยูเทิร์นตรงนี้เลย
โอ้ยหน่อยเดียว
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ รถค่อนข้างเยอะ
อืม
รถเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะยูเทิร์น ไป ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือตรงนี้วิวก็โอเคอยู่นะ วิวสวย
นี่ไงที่มันเขียนไว้อะ เข้าเทศสิบห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ย
เปิดใช้มอเตอร์เวย์ค่ะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วันนี้วันสุดท้ายเนี่ย ถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนวันนี้
อืม
ไปจ้ะทุกคน เราจะขึ้นกันละ ออกจากเส้น อ่า เนาะ ไฮเวย์เดิม
หกโลได้มั้ง
ไกลมาก อืม
หรือเราเพิ่งมาครั้งแรกมันเลยไกล
เปล่า ไปจ้ะทุกคนกรุงเทพ เราจะไปสระบุรีแต่ว่ามันไปไม่ถึงสระบุรีใช่ไหม เราก็ต้องลงที่
ปากช่อง
ปากช่อง เปิด เปิดให้ใช้ถึงแค่ปากช่องค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงสระบุรีนี่ยังมี
ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
ยังก่อสร้างไม่เสร็จอีกหลายช่วง
อีกสามสิบห้ากิโลถึงถนนมิตรภาพทางหลวงสอง
ทางหลวงหมายเลขสอง
เอาละแมวนะวิว ดูเอา
มาจ้าทุกคน
ไปเลยจ้า
จัดไปจ้า เข้าทางหลวงเข้าทางเอ่อขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ขึ้นแบบเต็มเต็ม
ก็มันเขียนไว้อ่ะสามสิบห้ากิโล
ระยะทางที่เราจะวิ่งกันวันนี้ สามสิบห้า กิโลค่ะทุกคน จากสีคิ้วไปปากช่อง พูดผิด เออใช่เราขึ้นสีคิ้ว เราไม่ได้ขึ้นจากนครราชสีมา
นู่นเนี่ยดูเนี่ย
ก็คือช่วงที่สวยที่สุดน่าจะเป็นช่วงเขื่อนลำตะคองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน ว่าจะสวยแค่ไหน
ทำเสร็จยังวะ
ศูนย์บริการทางหลวงหนึ่งกม
โอ้โห นี่วัดอะไรเนี่ย
ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะทุกคน ถนนคอนกรีต
นี่วัดเหรอ
มันจะวิ่งไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
นี่วัดเหรอ
เราชอบลาดยางมากกว่า อันนี้น่าจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
แอน
หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่วัด
จะไม่ได้สร้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เห็นมีเลย
อืม
อันนี้ก็มาให้เข้าห้องน้ำเฉยๆเนี่ย
อืมก็เห็น
ยังไม่เสร็จเลย
วิวเขาวิวเขาอะทุกคนฝั่งนี้เป็นวิวเขายาวเลย เดี๋ยวรอดูตรงเขื่อนนะเขื่อนน่าจะสวย เห็นกังหันแล้วค่ะบนเขา อ่ะ ก็พิจารณาเอา แต่วิวสวย
แต่มาดีกว่า
มาทางนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าช่วงที่ติดใครที่เคยใช้เส้นทาง สายมิตรภาพเนี่ยจะรู้ว่าช่วงติดนี่มันคือทรมานสาหัสสากันมาก ถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วโล่งอย่างนี้คือทางนี้ดีกว่าเยอะ แต่ถ้าทุกคนเลี่ยงมาใช้ทางมอเตอร์เวย์กันหมดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า จะติดหรือเปล่า
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย
กังหัน ว้าวเราเห็นแล้วลำตะคองทุกคนเห็นไหมเห็นน้ำยัง ว้าว
เอางั้นมาถึง อืม
ถึง ข้างๆนี้ก็จะเป็นทางทางหลักอะเนาะทางเดิม
อืม
ทางปกติ ลำตะคองกว้างมากเลยเนาะ
อืม
นี่ก็ลำตะคองอีก โอ้ สวยอะ อีกห้าร้อยเมตรออกแล้วจ้า เข้าสู่เส้นทางหลักปกติ
นี่นะครับต่อไปนี่บ้านเราอะ ติดยาวเลยนะ
อ่าตรงนี้แต่ยังไม่เสร็จเนาะไปไม่ได้ ก็ต้องเข้าทาง เส้นมิตรภาพเส้นเดิมจ้า เป็นไงบ้างคะทุกคนภาพบรรยากาศบนทางมอเตอร์เวย์จากสีคิ้วนะคะมาลงที่ปากช่อง ใครที่ยังไม่เคยขึ้นก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าข้างบนสวยงามแค่ไหนสภาพเป็นยังไง ไว้ถ้ามีโอกาสก็ลองขึ้นไปดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย